เหลือจะเชื่อครับคุณผู้ดู เรามางานคอม ดันเจอข่าวดีมาบอกชาวซิม เอาแบบไวๆ ใครรอ Fanatec อาจถึงเวลาจับกระเป๋าตังค์ให้ดี เพราะ Fanatec อาจจะมาไทยแล้วล่ะ ผมนี่รีบกลับมาทำคลิปเลยครับ งานนี้งาน Commart Unbox นะครับ มาหาของถูกในงานกันสักหน่อย ตาเหลือกตาลายกันเลยทีเดียว เอาแรมสักตัวก่อนไหมฮะ เดี๋ยวราคาขึ้นเห็นเขาว่า มีบูธที่เป็นโมซ่าด้วยนะครับ เห็นแล้วขนลุกมากันแบบจัดเต็ม อุปกรณ์ครบครัน นานๆจะได้เห็นภาพแบบนี้นะครับ ที่เราจะได้เห็นบูธ Sim Racing แบบเต็มแบบนี้ และนอกจากนั้นครับ ผมเห็นอะไรพามาดู อะไรที่มันเด่นๆ อะไรมันคุ้นตาฮันนั่นนะ พบโลโก้ที่คุ้นเคยเราชาวซิมเขาให้ฮะ Fanatec ครับเพื่อนๆ คนที่ไม่ได้ตามช่องนี้ก็อาจจะงงว่าตื่นเต้นอะไรของมันวะ ก่อนหน้านี้เป็นปีได้ไหมครับ เราเคยทำข่าวกันเรื่อง Fanatec ที่จะไปอยู่ภายใต้แบรนด์ของ Corsair ตอนนั้นได้แต่ลุ้นว่าจะเข้าไทยหรือเปล่า แต่นี่เป็นการเห็นครั้งแรกในงานในไทยครั้งแรกของผมเอง ซึ่งนี่คือข่าวดีใช่ไหมครับคุณนะ ข่าวดีใช่ไหม ผมเลยรีบควักโทรศัพท์มาถ่ายหลักฐานมาฝากเพื่อนๆก่อนเลยฮะ
Corsair มาแล้ว Fanatec มาแล้ว ใครรออยู่
ผมมาเดินเก้อๆกังๆ อยู่หน้าบูธอยู่สักพักเลยครับกว่าจะกล้าเข้าไปถาม พอจังหวะเงียบๆผมก็เข้าไปถามพี่ที่กำลัง set up เครื่องอยู่เนี่ยนะฮะ
ขอโทษนะผมขอถามข้อมูลเกี่ยวกับ
ครับพี่
Fanatec กับ Corsair ได้ไหม
ได้พี่ได้
Corsair มา ในไทยเนี่ย เอา Fanatec มาแล้ว คนไทยเตรียมตัวที่จะได้เล่น Fanatec แน่นอน
ราคาจับต้องได้ด้วย
จับต้องได้ด้วย ชุดไหนที่จะเอาเข้ามา
เราเป็นแบรนด์ distributor ของทาง Fanatec
อ่าฮะ
ใช่ก็เลยสามารถเอาเข้ามาได้แทบทุกตัวเลยพี่ ถ้าลูกค้าอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวเอาเข้ามาให้
Official แล้ว
ใช่เป็น official พี่
จากที่เรา
เป็นแบรนด์ distributor เลย
รอกันมานาน
ใช่พี่
มาแล้วนะครับ
ใช่
ราคาจับต้องได้
สมมุติ wheelbase ตัวท็อป
ครับ
DD Extreme ตัว 15 นิวตัน
ครับผม
เมื่อก่อนราคามันประมาณ 60,000 เนี่ยพี่ แต่ตอนเนี้ยขายอยู่ 47,000
อ๋อถือว่าลดลงไปเยอะ
มาพร้อมพวงมาลัยด้วย ติดมาด้วย ใช่พี่
เออ
ก็จะได้เป็นก้อน wheelbase แล้วก็พวงมาลัยที่ติดมากับตัวมัน
อืม คนทั่วไปเนี่ยจะไปหาซื้อได้ที่ไหน
Think of Sim พี่
ที่ครอบซิมเลย
เพราะว่า Think of Sim เป็นแบรนด์ distributor พี่ เป็น official ของ
ก็คือ อ๋อ
Fanatec Corsair
แล้วผมสามารถที่จะถามลึกถึงพวกการรับประกันไหมว่ารับประกันของเขาเป็นไง
ได้พี่ส่วนมาก Fanatec จะรับประกันที่1 ปีพี่ใช่
เป็นรับประกันในส่วนไหน คือแบบพังตรงไหนก็เปลี่ยนทั้งชุดหรือว่าไงครับ
ฮะ อ๋อถ้าเป็นส่วนระบบพี่
อ่าฮะ
ระบบถ้าแบบตัวพวงมาลัยเอาไปเล่นแล้วมีปัญหาเสียงแปลกๆเหมือนมอเตอร์มีปัญหาเสียงมันไม่
อือฮึ
smooth หรือมีอะไรติดขัดตอนหมุนพี่
อ่าฮะ
อันนั้นอะเคลมได้ถ้า
คือเคลมทั้งชุดหรือว่าเคลมเฉพาะส่วน
เฉพาะส่วนนั้นพี่
เฉพาะส่วนนั้นอ๋อโอเค
ใช่พี่ ถ้ามาเป็น bundle ก็ส่วนมากจะเคลมเฉพาะตัว wheelbase ถ้าสมมติถ้าเป็น wheelbase พังใช่ไหมพี่ก็เคลม wheelbase ถ้าแป้นพังก็เปลี่ยนแป้นให้ใช่พี่เป็นอย่างนั้น
โอเคครับ
ตอนถ่ายนี่คือถ้าใครได้เห็นหน้าผมนะ เหมือนเด็กที่ยืนยิ้มอยู่หน้าของเล่นที่ตัวเองชอบมันก็แบบเฮ้ยดีใจอยู่เหมือนกันนะว่า Fanatec เข้าไทยสักที เพราะในต่างประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างฮิตอยู่พอสมควร และก็ยังเป็นแบรนด์ที่เห็นอยู่ในหนังเรื่อง Gran Turismo ด้วยครับ
ตื่นเต้นนะดีใจแทนดีใจแทนว่าแบบ Fanatec มาแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
ใครจะมานะครับ หาป้าย ด้านบนก่อนเลยนะครับ Secret Lab นะครับแล้วก็ JIB อยู่ด้านบนอยู่ตรงนี้นะ เรามองมาทางนี้เราจะเจอ Corsair อยู่นะครับ อยู่ข้างๆกับบูธ JIB เลยนะ สนใจมาลองกันได้ที่นี่เลยนะครับ มันจะมีตัว Fanatec มาให้ลองอยู่ตรงนี้ น้ำหนักดีมาก F ที่คุ้นเคยของเรา มาอยู่ในไทย อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เราเอามาโชว์ในไทย
จริงๆก็ครั้งแรกพี่แบบทางการพี่
แบบเป็นทางการที่วันนี้
ทางการใช่ของ Corsair เลย
ฝากสำหรับคนที่มางานนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติมาวันนี้แล้วมาเจอ Fanatec แล้วแบบว่ามีราคา ให้เขาดู
อ๋อ ตอนนี้
ไหมฮะหน้างานตรงนี้
จริงๆตอนเนี้ยทั้งหมดนะพี่คือราคายังไม่มีให้ดูหน้างานเพราะว่าตอนเนี้ยเราจะมาให้ลอง feeling ลองให้ได้รู้จักอุปกรณ์แบบทางการก่อนพี่
เรายังไม่ได้ทำการรู้จักกับตัวเซตนี้เลยไหนลองแนะนำเซตนี้หน่อยครับ
อ๋อถ้าเซตนี้ใช่พี่ตัว cockpit ที่บอกราคาไปเมื่อกี้ 42,000
ครับ
ก็คือเป็นเบาะ ClubSport GT Cockpit ซึ่งเบาะตัวนี้ดีอย่างคือมันเป็นทรง GT จริงๆแล้วอ่ะมัน สามารถปรับได้ แบบ Quick Release เลย ปรับสูงต่ำได้หน้าเชิดหลังต่ำหรือหลังเชิดหน้าต่ำเลือกได้แบบ Quick Release ไม่ต้องไขออก แล้วก็ตัวพวงมาลัยซึ่งพวงมาลัยตัวเนี้ยมันเป็นมาจากโมเดลของ Porsche Vision GT ซึ่งเป็นรถ GT ตัว prototype ตอนนี้รถจริงๆมันยังไม่มีพี่รถ concept car เฉยแต่ว่าเขาเอามาทำเป็นพวงมาลัยของ Fanatec
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
ถ้าตัวเนี้ยราคาไม่สูงมากพี่จริงๆตอนแรกคิดว่าราคาหลายหมื่นใช่ไหมพี่นี่ตัวเนี้ยประมาณ
ฮะ
11,000 12,000 อยู่ประมาณนี้พี่ซื้อใน
เฮ้ย
Shopee ยิ่งถูกกว่าอีก
<laughs>
เพราะร้านเรามีขายใน Shopee ด้วยพี่
ต่อมา
แล้วก็ wheelbase ตัวเนี้ยตัวท็อปของ Fanatec DD Extreme ตัวเนี้ย15 นิวตันเลย
15
สูงสุด 15 นิวตัน แล้วก็ต่อได้ทั้ง PS และ PC นี่คือข้อดีของ Fanatec เขา โดยส่วนมากโมเดล Fanatec อ่ะเขาต่อได้ทั้ง PS และ PC พี่ใช่
แต่ก็ลอง
แล้วมันจะมีแค่บางซีรีส์เท่านั้นที่ต่อกับคอมอย่างเดียวใช่แต่ส่วนมาก Fanatec คีย์หลักก็คือเขาจะเล่นได้ทั้ง PS และ PC
Plug and play
ใช่พี่ง่ายด้วย ต่อแค่สายเดียวแล้วทุกอย่างต่อเข้าแค่
Plug and play
base
โอเค
แค่นั้นเลยแป้น Fanatec V3 พี่ซึ่งตอนนี้แป้น Fanatec V3 อ่ะมันยังเป็นตัวท็อปอยู่ณตอนนี้นะพี่ ใช่ราคาอยู่ที่ประมาณ 12,000 11,000 12,000 ราคาเริ่มลดมาแล้วพี่
<laughs> เลยดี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 
และมางานคอมทั้งทีก็ต้องดูเรื่องคอมครับ คอมที่ใช้กับเซตนี้ไปดูกันว่าเขาใช้สเปคไหนกัน
คุณผู้ชมครับ ดูตามนี้ไปลอกไปเลยครับ Z790 นะครับ แรมเท่าไหร่ แรม 32 ฮะ SSD ด้วย 5070 Ti โอ้โห ของแรงของแรง ตายอ่ะนี่เรามีชุดนี้นี่คือฟินเล่นไม่มีสะดุดแน่นอนฮะโอ้โหได้ข้อมูลมาเยอะมาก ดีใจด้วยครับสำหรับชาวไทยที่รอ Fanatec อยู่มาแล้วแบบเป็นทางการแล้วนะครับมาแล้วครับผมหาพี่คนนี้ไว้นะครับทุกคนรีบมาเลยครับผู้ชมครับใครหาตัวจริง Fanatec มาจับได้ที่งานนี้ก่อนเลยครับโอเคครับคุณผู้ชมครับเราฝากกันไว้แค่นี้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากกันอีกเหมือนเดิมครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นะผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่กำลังสนใจเข้าวงการ Sim Racing อยู่และยังไม่เคยใช้ base มาก่อน ให้พยายามหาโอกาสไปลองใช้ตัวจริงดูก่อนครับ เพื่อที่จะได้รับรู้ feeling จริง ๆ ในการเล่น และยิ่งในงานเนี่ยมีหลายแบรนด์มาให้เราลองนะ ถือว่ามาครั้งเดียวได้ test หลายแบรนด์พร้อมกันไปเลยฮะ ไม่ต้องกดไลค์หรอก แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะ